สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Berlin Boy อีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศในงานเทศกาลฟักทองนะครับ หรือที่เรียกกันในภาษาเยอรมันว่า Kürbisfest นะฮะ ก็จะจัดขึ้นในทุกปีนะครับ ในช่วงเดือน ตุลาคมนะฮะ คือในงานนะครับก็จะมีฟักทองหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ เอามาโชว์เอามาวางขายนะครับ ก็จะมีทั้งแบบที่คุ้นตาแล้วก็แบบที่ประหลาดตานะครับ อย่างพันธุ์นี้นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับหมวกเนาะ ก็ชื่อของเขานะครับก็คือ Bischof Mütze นะครับ ในภาษาเยอรมันนะ ส่วนพันธุ์นี้ก็จะคล้ายกับ UFO นะฮะ คือบ้านเราอาจจะเรียกว่าฟักจานบินนั่นเองนะครับ เหมือนมาก อันนี้ก็จะคุ้นตากันอยู่นะครับ ส่วนพันธุ์นี้ก็จะเหมือนนะครับเหมือนจริงๆนะครับ ก็คิดกันเองนะครับ นอกจากฟักทองแล้วนะครับ ในงานก็ยังมีร้านค้า มาขายอาหารนะครับ แล้วก็ขายเครื่องดื่ม รู้สึกว่าวันนี้นี่คนจะเดินเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีสวนสนุกมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆนะครับ ก็บรรยากาศก็คล้ายๆกับบ้านเรานะฮะ ซึ่งในงานแบบนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นของประมาณแบบนี้นะครับ Huh?
Garlic.
What?
Garlic. Everything is garlic.
Interesting. Smell good. <laughs> It smells so good. What's that?
Because it's garlic. <laughs> Danke.
Schmeckt's.
Wir haben ins Essen gekommen. Ja, like Bruschetta actually.
Lecker?
Ja. Like Bruschetta.
It's a big one, big bruschetta.
Big Bruschetta.
Okay. และเมื่อเรามางานฟักทองนะครับ เราก็ต้องมาลองชิมซุปฟักทองนะครับ ในแบบของคนเยอรมันนะฮะ ลองมาชิมดูว่ามันจะเป็นยังไง ฟักทองซุปนะ Schmeckt? Schmeckt es?
Schmeckt gut. Good.
Better than I expected.
<laughs>
Do they eat with something else like bread?
Yeah, of course you can always eat bread with everything. That is pumpkin soup.
อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือเบียร์เยอรมันนั่นเองนะฮะ ที่นี่ก็จะมี เป็นซุ้มเบียร์นะครับขายเบียร์นะครับนี่นะครับบาร์เทนเดอร์ ราคาก็จะแพงกว่าปกติสักนิดนึงนะครับเพราะเป็นเบียร์สดนะครับแล้วก็ในงานด้วยนะฮะ เราก็จะจ่ายทั้งค่าแก้วด้วยนะครับ แต่เมื่อเราดื่มเสร็จนะครับเราเอาแก้วมาคืนนะครับเราก็จะได้เงินส่วนนั้นกลับคืนมานะฮะ และเมื่อเห็นฟักทองผมก็อยากจะกินฟักทองผัดใบโหระพานะครับ พอดีเดินมาก็จะเจอร้านค้าเอเชียนะฮะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับ ก็ได้โอกาสแวะมาซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารกินนะฮะ นี่นะครับใบโหระพาแล้วก็มีเต้าหู้แล้วก็มีพวกซอสต่างๆนะครับ นะเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับจน มืดนะฮะช่วงนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมวิดีโอในช่องผมนะครับก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และหวังว่าเราคงจะได้พบกันใหม่เร็วๆนี้นะครับในคลิปต่อไปนะฮะ วันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับเพราะว่า มืดแล้ว นี่นะครับ ได้ฟักทองมาหนึ่งลูกกลับบ้าน โอเคครับยังไงก็ ฝากวิดีโอนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ